สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันปรีดาวันเดือนฉายจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพกับช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัวจากภูมิปัญญาพื้นบ้านในการถนอมอาหารของชาวประมงพื้นบ้านที่รอบริมฝั่งทะเลสาบสงขลาอย่างการทำไข่คู่หรือไข่ครอบซึ่งนิยมทำเฉพาะในครัวเรือนค่ะแต่วันนี้กลับเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นของขึ้นชื่อของชาวจังหวัดสงขลานักข่าวพลเมืองนักศึกษามหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลาได้สื่อสารกรรมวิธีในการทำไข่ครอบมาฝากกันค่ะ
ไข่ครอบหนึ่งในอาหารยอดนิยมของเราชาวสงขลา ว่ากันว่าไข่ครอบจะมีรสชาติเค็มและมัน เราชาวสงขลามักจะทานคู่กับแกงส้ม หรือจะคลุกกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยละมุนลิ้น ไข่ครอบจะมีลักษณะไข่สีแดงสดสองลูกอยู่ในเปลือกไข่หนึ่งใบ จะมีลักษณะที่ชวนมองและชวนชิมยิ่งนัก ไข่ครอบเกิดจากการนำเอาไข่ขาวของไข่เป็ดมาย้อมกัดอวนแหของชาวประมงพื้นบ้าน รอบริมทะเลสาบสงขลา เมื่อประมาณก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ไข่แดงที่เหลือจึงนำมานึ่งเพื่อเก็บไว้ จึงเกิดเป็นไข่ครอบที่เราเห็นกันในปัจจุบัน การดำรงชีวิตของชาวบ้านลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา ได้มีความผูกพันกับอาชีพประมงมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะการจับปลาด้วยอวนนั้น เป็นวิถีชีวิตหนึ่งของชาวประมงลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา โดยอวนที่ชาวประมงใช้นั้นทำมาจากด้ายดิบ แต่เมื่อนำไปใช้งานแล้วหลายครั้ง ด้ายจะพองตัวจมน้ำและขาดได้ง่ายขึ้น ชาวบ้านจึงได้คิดค้นวิธีทำให้ด้ายมีความคงทนแข็งแรง โดยการนำไข่ขาวของไข่เป็ด มาย้อมอวนทำให้อวนมีความแข็งแรง และช่วยยืดอายุการใช้งานได้มากขึ้น การนำเฉพาะไข่ขาวมาย้อมอวนทำให้เหลือไข่แดงจำนวนมาก ชาวบ้านจึงได้นำภูมิปัญญาของการถนอมอาหาร มายืดอายุไข่แดงจนกลายเป็นไข่ครอบ
นั่นคือวิธีการวิธีการทำมันคือการแลกกันคือเอาไข่สดมาล้างน้ำเอาล้างเอาเปลือกมัน ล้างก่อนล้างเอาเวลซึ่งเอาเดี๋ยวก็เลยเอาเปลือกมันก็เลยเอามาตึงล้างก็เลยตึงเอามาตอก เอามาตอกเอามาตอกเอาไข่แดงออก เอาไข่แดงออกวิธีการทำอันคือวิธีการทำเอาไข่แดงออกเสร็จแล้วเราไข่แดงกับไข่ขาวแยกออก ไข่แก้วไข่แดงไข่ขาวแยกออกซึ่งเปลือกกันขีบกับกันไตให้ของผม
อะไร รอไปเป็นเปลือกเลยนะ
อ่าแต่งเปลือกกันในของผมซึ่งเลยซึ่งเลยเอาไข่แดงกับไข่ขาวแยกออก
ค่ะ
เอาไข่ขาวแยกออกเลยพอแยกออกเลยปั๊บ เอาไข่แดงกันตีว่าแยกออกกันกับไข่ขาวไปเต้นในน้ำ
ค่ะ
เสร็จแล้วเต้นในน้ำเลยซึ่งเราไข่แดงจากในน้ำมันเนี่ยเอามาเจ แล้วเอามาที่ในเปลือก ต้องลูกลงลูกเดียว นั่นคือวิธีการทำ อันคือเอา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 ไข่แดงต้องลูกมาที่ในเปลือก เปลือกเดียวอันต้องในอันต้องต้องในในใกล้ๆคอพอเสร็จจากนั้นเลยครับ อ่าเอาเกลือหยอดที่ข้างบนไข่เลยหยอดหยอดเลย อันคือเด็ดวิธี อันนั้นคือเอาหยอดแล้ว ซึ่งแต่ซึ่งแล้วพอหยอดเสร็จแล้วซึ่งแกเอาไปวายตรงนู้นเอาไปวายยกวายประมาณหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมง แล้วก็พักไปนึ่ง อันคือจบ
ไข่ครอบจึงเป็นเรื่องหนึ่งของภูมิปัญญาท้องถิ่นของรอบลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาที่น่าสนใจศึกษาเรียนรู้และสืบทอดในเรื่องของวัฒนธรรมด้านอาหารของชุมชนและความชาญฉลาดของผู้คน โดยเฉพาะวิถีอยู่วิถีกินที่ใช้ภูมิปัญญาในการแก้ปัญหาและการจัดการทรัพยากรธรรมชาติเพื่อการดำรงชีพของชาวประมงลุ่มทะเลสาบสงขลา
คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter กับเราได้ ด้วยการแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นใกล้ตัวมาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ค่ะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ